สวัสดีทุกทุกคนนะครับ ผมวังหันมันหลุดครับ ขอโทษหลายๆนะครับ ผมวังหันมันหลุดบ่รู้อยู่ซื่อวังหันอยู่ซื่อก็หลุดแหมฝากกดไลค์ <laughs> ฝากกดแชร์ให้ไหมในเด้อครับ ผม ฝากกดแชร์ให้ผมไหมในเด้อครับ ผมวังหันมันหลุดครับ มันหลุด <laughs> อยู่ซื่อกำลังหลอกมวนๆก็เอ้าอีหยังวะหันดอก อีหยังวะหันดอกวังหันแม่นหลุดเสย แม่นครับ ผมขอโทษหลายๆนะครับวังหันกำลังม่วนกำลังมันเลยเดะวังหัน กำลังม่วนกำลังมันเลยก็ยังว่าโอ้แบบ บ่เฮ้ย ฝากกดแชร์ใหม่เด้อครับ ผม สิได้ม่วนๆกันเนาะครับเนาะ ไม่เป็นไรครับผม สวัสดีแม่เพียรด้วยนะครับเหมือนเพิ่นไปตอบโต้ <laughs> คอมเมนต์ไหน ผมหนหัวอยู่คอมเมนต์เหมือนนี้มีอยู่คนไปตอบโต้ให้เนาะครับเหมือนนี้ขอบคุณเลยล่ะร้องเพราะมากเพลงนี้ inner มาเต็มบอลคิดอันร้องเพลงเจ้าของเพลงเป็นตาฮักดีอะเนาะครับ เพราะจังเลยครับขอบคุณครับผม เจ้าของเพลงจักคือหยังเจ้าของเพลงมันเป็นนอนแรงอยู่บ่ พากันกินข้าวแลงไปเนาะครับ แต่ละคนนี่ ม่วนอยู่ด้วยเวอร์ชันนี้ขอบคุณครับผม ได้ผ้าหยังได้กันหยังกินแลงเนาะผมได้อันนั้นตัวผมสั่งกับข้าวอยู่ข้างล่างมาครับ อยู่ข้างล่างหอแหมเพิ่นสิมี ร้านกับข้าวอยู่ข้างล่างห้องนี่ เพราะหลายขอบคุณครับผมเพราะว่าคิดฮอดแม่นครับ เพราะว่าคิดฮอดครับผม แต่ว่าเพลงชื่อเพลงมันบ่อยากคิดฮอดมันบ่ผมบ่ได้บ่อยากคิดฮอดผมคิดฮอดคือเก่าล่ะคิดฮอด FC ทุกๆคนครับผม สวัสดี 900 คนด้วยนะครับผม ต้อง cover แล้วล่ะแม่นบ่ <laughs> เมื่อวานมีเด็กดื้อไปกวนแอดมินผู้ใดบอกผมดู นี่ล่ะย้อนอันไปกวนนี่ล่ะก็ยังเอามาเป็นประเด็นดิหมู่บ้านเนี่ยมื้อนี้เนี่ยเขาเจ้ามันมีคนอยู่คอมเมนต์นึงอะนะแต่ว่าผม ขี้คร้านไปใส่ใจแล้วล่ะอยากเขามาป่วนซื่อผมเบิ่งทรงนะ เพราะว่าเคลียร์ก็เคลียร์ไปหลายรอบแล้วจักอีหยังบุ โอ้ เพิ่นมาเม่นนะแต่ว่าผมลบเม่นทิ่มแล้วล่ะแต่ว่าก็สิมีมาเม่นอยู่หั่นล่ะที่ผมบ่ได้ลบก็มีอยู่ที่เพิ่นไปตอบโต้นะเพิ่นเม่นว่า สงสัยเขตอันเมื่อวานเนี่ยผมไปเข้าไปเบิ่งไลน์แอดมินมาบ่ สงสัย อะไรนะคิดถึงแอดบีมากอย่างประมาณนี้เนี่ยล่ะคิดถึงแอดบีมากเลยมาส่องเข้าดูไลน์อีหยังเข้าไปเบิ่งไลน์แอดมินนี่ซื่อก็บ่ได้อีหยังสู โอ้สงสารน้องปิจังสิอีหยัง ปวดหัวแต่ว่าก็เว้าซื่อแหละแต่ว่า สิเว้าเสียท้ายแล้วล่ะขี้คร้านเว้าแล้วอันนี้แล้วแต่ผมปล่อยว่างแล้ว ปล่อยว่างแล้วเอาแต่เขาเจ้าสิคิดไปจังใดฮู้ แบบโอ้มาป่วนอยากป่วนคักบ่มักก็ บ่ต้องมาหมิ่นก็ได้ทีหลังนะ อยากมาป่วนแบบป่วนบ่เซาจักเที่ยเด้ไปป่วนอยู่เฟซผมเนี่ย แล้วก็มาป่วนอยู่อันเพจผมเนี่ยจักอิหยัง สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม อยากสิหนีให้ได้ แต่ก็ลืมบ่ได้สักที สวัสดีแม่โรดด้วยนะครับวังหันแม่โรดเข้ามาปล่อยไปละ ใจเย็นโบยบอกว่าผมไม่ได้ใจฮ้อนแล้ว <laughs> ผมแค่มาบอกโสโสฟังเสีย บ่ได้สูนผมแบบพ้นหวยมันแบบมันหนหวยซื่อๆมันบ่ได้ศูนย์ดิถ้ามันศูนย์อะไร ถ้ามันศูนย์หนักกว่านี้ถ้ามันศูนย์หนักกว่านี้แต่ว่าผม เศร้าแล้ว ร้องเพลงแม่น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 ครับร้องเพลงขอโทษหลายๆด้วยครับที่มาจมมังหันกันเลยแต่ว่าอยากแบบจมซื่อนี่แหละจมไปผมก็ คนคือกันน้องก็เลยอยากจมซื่อนี่ละแต่ว่าถามศูนย์บอกมันบ่ได้ศูนย์หรอก มันตอนเห็นช่วงแรกบ่แม่นมื้อนี้เด้ครับตอนเห็นที่กระเจ้ามาปวดแรกๆอะศูนย์เอาอีหยังคือเคลียร์ไปแล้วหั่นดอกแต่ว่ามาตอนนี้เรามันมีแค่คนคนเดียวไหมครับผมก็เลยโอ้เอาปล่อยไปปล่อยไปแล้วแต่มื้อเจ้าเถอะ คือบ่เลื่อนมานี่ค้างบ่ครับค้างบ่ครับ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ บ่ผ่านเลยอีหยังนี่ มาแฟนคลับมายังมายังน้อมายังน้อ จักอิหยังบุ เอาลองเบิ่งด้วยครับว่างั้น เหม็นมันบ่เลื่อนไหม บ่ค้างแล้วจ้าอ๋อ เอาเบิ่งดูเอาบ่ค้างแล้วเอาผมโซ่จากนิ้วเอาผมโซ่จากนิ้วบ่ค้างนี่ ผมโซ่จากนิ้วผมโซ่จากนิ้ว ไม่ค้างเออผมบอกว่าบ่ค้างก็สิบ่ค้างแล้วล่ะว่าเบิ่งซุ่ง อีหลาไปไสน้องน้องน่าจะอยู่บ้านครับผม พี่เป็นหนุ่มไวยทองยังขนองเหมือนดังมาศึก โอ้นิดคือรูดบัดนี้ โอ้ย จะเป็นนั่นทะนอมานี่ เล็กลำละเนื้อคำบรรยาย อ้ายกินข้าวยังย่างครับผมสั่งมาแล้วครับแต่ยังบ่ทันได้กินครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อเน็ตเครื่องนี้หลุดอหย่างคือมีแต่แนวเน็ตหลุดแถมมื้อนี้ สาวเอ้ยทั้งสาวเฒ่าทั้งสาวจันทร์สมาเป็นอาถรรพ์บักเขตแท้เนาะ บ่หาสาวบ่ได้ตัวนี้ โอ้ บ่หาสาวบ่ได้เลยบ่หาสาวบ่ได้เลยมีแต่แนวสิเป็น อ๋ออยู่เด็ดล่ะ Wi-Fi อืม วันนี้เป็นอะไรเนี่ย ซุมื้อก็บ่ซุเที่ยก็บ่เคยเป็นนะเน็ตก็คืออันเก่าอยู่ สองสาวเป็นเหตุฮะลงม่วน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ของสาวอุบลมันเละ <laughs> สิแม่น เว้าหาสาวบ่ได้เลย ยังว่าหาเว้าหาสาวบ่ได้เลย มักสาวส่ำน้อยมีบ่โอ้ย เขาบ่รู้จักไหมครับ